ผบ.ตร. ลั่นกวาดล้างยาเสพติดทั่วประเทศใครนิ่งเฉยเจอโทษหนัก ช่วงนี้ตำรวจทั่วประเทศคึกคัก เพราะพลตำรวจเอกกิตติรัฐ พันธุ์เพ็ชร ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติสั่งตรงให้ทุกโรงพักรวมถึงผู้บังคับการทั้งนครบาลและภูธรทั่วไทย เดินหน้าลุยเต็มที่ตามนโยบายรัฐบาล No Drug No Dealer เป้าหมายชัดเจนครับ ต้องไม่มีทั้งคนขายและคนเสพในชุมชน เน้น 3 เรื่องคือ ค้นหาผู้เสพ ส่งเข้าบำบัด 2 จับผู้ค้าโดยเฉพาะรายย่อยที่ฝังตัวในชุมชน 3 เอ็กซเรย์พื้นที่เจาะทุกซอกทุกมุมแบบละเอียด ถ้าพื้นที่ไหนปล่อยให้มีเหตุคนคลั่งหรือมั่วยายังวนเวียนอยู่ในชุมชน ผู้บังคับบัญชาท้องที่ หัวหน้าสถานีและผู้บังคับการจะโดนพิจารณาโทษ ไม่ว่าใหญ่แค่ไหนก็ไม่มีละเว้น โครงการนี้เริ่มคิกออฟมาเมื่อ 17 กรกฎาคมที่ผ่านมา โดยนายภูมิธรรม เวชยชัย รองนายกรัฐมนตรี เป็นคนประกาศนโยบายด้วยตนเอง วางแผนไว้ 3 ระยะ 3 เดือนนะครับ ระยะที่ 1 เร่งด่วนครับ เดือนกรกฎาถึงสิงหา ตั้งศูนย์บัญชาการในแต่ละพื้นที่ทำงานร่วมกับฝ่ายปกครอง และผู้นำชุมชนปิดล้อมตรวจค้น รวบรวมข้อมูลพฤติกรรมผู้ค้าผู้เสพ จับให้ได้เอาให้หมด ระยะที่ 2 บังคับใช้กฎหมายแบบเข้ม เดือนที่ 2 ครับ ตรวจซ้ำอีกรอบ หาคนที่รอดจากด่านแรก ดำเนินคดีอย่างจริงจัง เปิดรับเบาะแสจากชาวบ้าน เน้นความลับและปลอดภัย ดึงอสม. ผู้นำศาสนาและชาวบ้านเข้าร่วม ธรรมนูญหมู่บ้าน สู้ยาเสพติดร่วมกัน ระยะที่ 3 ประเมินผล เดือนที่ 3 วัดผลจากความพึงพอใจของประชาชน ถ้าพื้นที่ไหนจัดการได้ดีปลอดผู้ค้าผู้เสพ จะประกาศให้เป็นชุมชนปลอดยาเสพติด หน่วยงานไหนทำดี ได้รางวัลความดีความชอบ แต่ถ้าใครปล่อยปละละเลยเจอทั้งโทษทางวินัย และปกครองแบบเต็มๆ สรุปครับ งานนี้ตำรวจเอาจริง ไม่มีเล่นๆ ใครดีได้ไปต่อ ใครเฉยโดนจัดหนักเพื่อให้บ้านเมืองปลอดภัย ลูกหลานเติบโตแบบไร้เงายาเสพติดครับ